สวัสดีครับ part นี้นะครับเป็น part ของ Power of Three นะครับ หรือว่าแนวคิดคล้ายๆกับ เอ เอ็ม ดี นะครับ เป็นแนวคิดเดียวกันนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูแนวคิดของ Power of Three นะครับ หรือก็คือคล้ายๆกับ เอ เอ็ม ดี เอา เอ เอ็ม ดี มาประยุกต์ในการใช้นะครับ ก่อนจะเข้าหัวข้อหลักนะครับ ผมอยากที่จะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม สปอนเซอร์หลักของเรานะครับผมทาง Eightcap นะครับ Eightcap นะครับคือโบรกเกอร์สัญชาติออสเตรเลียที่เปิดมากว่า สิบหก ปี มีใบอนุญาตอย่าง เอ ซิก เอฟ ซี เอ ระบบเสถียรไม่มีการปฏิเสธออเดอร์ และก็ในช่วงข่าวจะไม่มีการลดเลเวลเลทของผู้ใช้ ถ้าใครนะครับอยากที่จะเทรดโดยที่มี spread ทองคำเพียงแค่ สิบสอง จุดนะครับ ไม่มีค่าคอมมิชชั่น สามารถมาเทรดได้ที่โบรกเกอร์ Eightcap นะครับผม แล้วก็นะครับฝ่าย support ของทาง Eightcap นะเป็น support ที่ติดต่อได้ง่าย รองรับทั้งภาษาไทยและก็ภาษาลาวนะครับ สรุปนะครับ Eightcap เป็นโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือจากออสเตรเลียให้บริการมากว่า สิบหก ปี โดดเด่นถึงค่า spread ที่ต่ำ โดยเฉพาะทองคำนะครับ spread เพียงแค่ สิบสอง จุดเท่านั้น ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ ทุกบัญชีการเทรด เป็นระบบที่เสถียร เทรดได้แบบไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากที่จะเปิดพอร์ตกับทาง Eightcap สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Eightcap หรือจะเปิดพอร์ตกับทาง Eightcap ได้เลยนะครับผม อ่าเรากลับมาที่หัวข้อหลักกันนะครับ ของเราก็คือ Point of Three นะครับผม อ่า Point of Three นะก็จะเป็นโมเดลคล้ายๆกับ เอ เอ็ม ดี สามารถเล่นจบภายในวันก็ได้นะครับผม หรือว่าเราจะไปประยุกต์ใช้เกี่ยวกับเป็น หนึ่ง แท่งเทียน หนึ่ง candle ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่า เออ ไอ้ candle กับ Point of Three นี้มันเกี่ยวกันยังไง หรือว่า เอ เอ็ม ดี กับ หนึ่ง candle นี้มันเกี่ยวกันยังไงนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะ อ่ะ อันดับแรกที่เราควรรู้จักนะครับ ก็คือ หนึ่ง candle นะมันมีอะไรบ้างใช่ไหม อ่ะ ที่เรารู้คร่าวๆเลยก็คือมีเป็นไส้ของมันนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเทียนของมันใช่ไหมอ่ะ แต่นะครับ เราจะมีราคาเปิดนะครับ ราคาเปิดของแท่ง bearish นะ เอ้ย แท่ง bullish นะครับผม แท่งขาขึ้นนะ จุดเปิดมันจะอยู่ด้านล่าง อ่า แล้วก็จุดปิดนะครับ จะอยู่ที่เนื้อเทียนด้านบน จุดเปิดอยู่เนื้อเทียนด้านล่างนะครับ แล้วก็จุดปิดอยู่เนื้อเทียนด้านบน อ่า ต่อไปเป็นไส้ของมันนะครับ ไส้ที่สูงสุดเราจะเรียกว่าจุดสูงสุดนะครับผมของ candle candle นั้น แล้วก็ไส้ที่ต่ำที่สุดนะครับ เราจะเรียกมันว่าจุดที่ต่ำที่สุดของ candle นั้นๆนะครับผม อ่ะ หรือก็คือไส้นะเป็นจุดที่ candle นะครับ เคยไปถึงมาก่อนนะครับผม อย่างเช่น ถ้าเป็นในตัวอย่างนี้ใช่ไหม อ่า อันดับแรกนะครับ สมมุติว่าเรามี candle อยู่อีกตัวหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวผม copy แป๊บนึง อ่า อย่างนี้ สักครู่ ขออนุญาตลบก่อน อ่ะ แล้วก็เอาไว้สักข้างล่าง โห รถโคตรแรง <laughs> อ่าแต่ผมเอาไว้ประมาณตรงนี้ อันนี้คือจุดจุดปิดของ candle ก่อนใช่ไหมอ่าพอเปลี่ยน candle ปุ๊บ อ่า จุดเปิดอยู่ฝั่งนี้แล้ว ณ เวลานั้นนะครับ candle เราจะเหลืออยู่แค่นี้ แล้วก็ยังไม่มีไส้ใช่ไหมอ่า พอแบบเวลาผ่านไปเรื่อยๆปุ๊บ candle เกิดการเคลื่อนไหวใช่ไหมแบบว่า อ่ะ ลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ดีดขึ้นไปข้างบน อ่า แล้วก็ดีดกลับลงมาณจุดปิดของมันนะครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกให้ เผื่อไม่เห็นนะครับ อ่ะ เอาใหม่นะ แบบว่าเปลี่ยน candle ปุ๊บ อ่า ราคาเปิดใช่ไหม แล้วก็ candle นะครับทำการลงไปข้างล่างนะครับ อ่า พอขึ้นมาข้างบนนะครับ จะมีการทิ้งไส้ไว้เพราะว่ามันเป็นจุดที่เนื้อเทียนหรือว่า candle เนี่ยเคยไปถึง แต่ว่าปิดไม่ถึงนะครับผม อ่า แล้วก็พอขึ้นไปใช่ไหมปุ๊บถึงจุดสูงสุดลงมาปิดที่ข้างล่างอย่างนี้นะครับผม อ่า อย่างนี้ก็คือการทิ้งไส้ไว้ข้างบนนะ อ่า แล้วก็มาปิดที่จุดปิดมันนะครับผม แต่ก็มีบางกรณีนะที่ปิดแบบว่าบอดๆอย่างนี้เลยก็ก็มีนะครับ อ่า แท่งแท่ง candle จะไม่สวยแบบในตัวอย่างหรือว่าแบบในภาพเสมอไปนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะเรารู้เรื่อง candle เปิดปิดแล้วก็จุดสูงสุดจุดต่ำสุดเนี่ยเกิดได้ยังไงแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะว่า เออ มันเอามารวมกันกับ เอ เอ็ม ดี แล้วเป็น Power of Three ได้ยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม อ่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตัวอย่างแล้วนะครับ หลังจากที่เรารู้เรื่อง candle ไปคร่าวๆแล้วนะ ผมจะพามาดูว่าในหนึ่ง candle เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ สมมุตินะครับว่าไอ้ candle เนี่ยเป็น candle ของ daily ใช่ไหม เป็นหนึ่ง candle ของ daily อ่ะ แล้วพอเราย่อ time frame มา time frame ห้านาที สิบห้านาที หรือว่าอะไรก็ช่างนะครับ เป็น low time frame อ่ะ เราจะเห็นได้ว่าตอนแรกตลาดเปิดมาใช่ไหม อ่ะ ตลาดจะทำการ sideway อ่า มักจะทำนะครับ สิ่งที่ตลาดมักจะทำก็คือ sideway ตอนตลาดเพิ่งเปิด อ่า แล้วก็ขึ้นไปทำ manipulation หรือว่าการเคลียร์ เอส แอล คนหลังจาก sideway นะ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับผม อ่า พอลงมาข้างล่างปุ๊บก็จะลงมาจุดที่เป็นจุดต่ำสุดนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปข้างบนเพื่อที่ sideway รอเปิดแท่งต่อไปนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็จุดเปิดนะครับก็ตรงกับที่บอกไปเมื่อกี้ที่สอนไปคร่าวๆนะครับผม อ่ะ ดูตามภาพได้เลยครับ ส่วนภาพขวาก็คล้ายๆกันนะครับ แต่คนละมุมมองเฉยๆ อ่ะ ก็เปิดตลาดมา sideway ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นไปทำไส้ข้างบนหรือก็คือการ manipulation นะ แล้วก็ลงมาลงมาเรื่อยๆนะครับผม จนถึงจุดต่ำสุดนะครับผม ณ เวลานั้น อ่า แล้วก็ ได้ทำการขึ้นไป sideway เพื่อที่จะรอเปิดแท่งต่อไปนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ในมุมมองของหนึ่ง candle ที่เอามารวมกับ เอ เอ็ม ดี นะครับผม เราก็สามารถเล่นได้นะครับ แบบว่าเราจะมีแท่งก่อนใช่ไหมที่บริเวณตรงนี้ อ่า แล้วพอจังหวะที่ขึ้นไปทำ M ใช่ไหม หรือว่าขึ้นไปทำไส้ของ Time Frame Day ใช่ไหม Candle Day เราก็สามารถดูที่ Key Level นะครับว่า เออ ไอ Key Level นั้นคืออะไรใช่ไหม แล้วเราก็ confirm ไปที่ Low Time Frame แล้วก็สามารถย่อ sell ลงมาจนถึง Target ที่เราตั้งไว้ หรือว่าเอาแค่ buy side ตรงนี้ก็ได้ เอ้ย sell side ตรงนี้ก็ได้นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แนวคิดของหนึ่ง Candle นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นของ Daily เท่านั้นนะครับ ทุก Candle นะครับ โมเดลจะคล้ายๆ คล้ายๆกันเลยนะ ไม่ ไม่ใช่ว่าทุก Candle จะเป็นแบบโมเดลนี้เป๊ะๆเท่านั้นนะครับ อ่า แค่อยากจะให้รู้ว่า เออ ตอนตลาดเปิดมา หรือว่า Candle เปิดมาจะทำการ sideway นิดนึง แล้วการที่ทำไส้ข้างบนหรือข้างล่างนะครับ หลังจากที่ Candle เปิดมันก็คือการขึ้นไปทำ M ของ เอ เอ็ม ดี หรือก็คือการ manipulation เค เอส แอล คนนะครับผม อ่า แล้วก็การที่ Candle Candle หนึ่งเนี่ยมีไส้นะครับ ก็คือเป็นจุดที่ Candle นะครับเคยไปถึง อ่า แล้วก็ทำการปิดณจุดปิดนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างจริงกันเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ อ่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าตัวอย่างกราฟจริงกันแล้วนะครับ จะเห็นว่าผมได้ mark จุดไข่ปลาไว้นะครับ ระหว่างหนึ่งแท่งเทียนของ Daily นะครับ ก็คือตั้งแต่เปิดแท่งเทียนนะครับ ตอนบ่ายหกโมงเย็น เอ้ย ตอนหกโมงเย็นนะครับ ของวันก่อนจนถึงห้าโมงเย็นวันนี้นะครับ อ่า ไม่ใช่วันนี้ แต่เป็นวันวันที่หกนะครับ ถึงวันที่เจ็ด เป็นหนึ่ง candle ของ Daily นะครับ อ่ะ เราจะเห็นได้ว่าพอเปลี่ยนแท่งเทียนปุ๊บใช่ไหม เกิดการ sideway ขึ้นนะครับผม อ่ะ พอ sideway ใช่ไหม ไปสักพักสักระยะหนึ่ง อ่ะ แล้วก็จะเกิดการ manipulation นะครับผม อ่า พอ manipulation เสร็จปุ๊บ แล้วก็ distribution หรือว่าการทำดีลงมานะครับ แล้วก็ช่วงนั้นมีข่าวนะครับ ก็เลยขึ้นมาเคลียร์คนข้างบน เคลียร์ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ แล้วก็ลงไปต่อนะ อ่า เราจะเห็นว่ากราฟนะครับ ได้ทำการลงมาณจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการขึ้นมาปิด candle ณจุดนี้ หรือว่าปิดแท่งเทียนเป็นที่ปิดนะครับผม เป็นแบบว่าจุดปิดนะครับของ candle นั้นๆนะครับ อ่า แล้วก็นะครับ ถ้าการที่เราจะเล่นในโมเดล Power of Three นะครับ เราก็จะเล่นในช่วงนะครับที่ขึ้นไปทำ M หรือว่าช่วง retest หลังจากทำ D มาแล้วนะครับ หรือว่าเดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะครับว่าเล่นยังไงอ่ะจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับอ่ะสมมติว่าตอนนี้เป็น A ใช่ไหม ขึ้นมาทำ M ข้างบนอ่ะเรามาดูเลยว่ามันมา mitigate หรือว่ามามีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่ากับโซนด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดู High Time Frame นะครับว่ามันขึ้นไปทำปฏิกิริยากับอะไร อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่ เหมือนว่าจะเป็น order block ของ time frame เอช วัน นะครับ อ่า แล้วเราก็ย่อมาที่ time frame ห้า นาทีนะครับ เพราะว่า key level ของเราก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนะ อ่า พอเราย่อมาถึงหนึ่ง ห้า นาทีปุ๊บ อ่า เราเห็นว่าเกิด fail swing ณ บริเวณนี้นะครับผม อ่า แล้วก็สามารถเข้าที่ order block โซนนี้ได้ หรือว่าจะเป็น ไอ เอฟ วี จี นะครับ ที่โซนนี้นะครับผม อ่า ก็จะเข้าที่บริเวณ order block ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วน ที พี นะครับ ก็ swing low ข้างล่าง หรือว่า swing low ของตอนที่มันเกิด sideway หรือว่า consolidation นะครับ ตอนทำ A นั่นเอง อ่า ส่วนถ้าใคร bias มาแล้วนะครับว่ามันแท่งเทียนเนี่ยจะลงไปจนถึงข้างล่างหรือว่าอะไรนะครับผมก็สามารถรันเทรนได้นะถ้าอยากจะทำนะครับผม แต่ส่วนตัวแนะนำให้เก็บเล็กๆน้อยๆพอนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาวาดให้ดูนะครับว่า เออ ไอโมเดลเนี่ยมันตรงกับ candle ของ Daily หรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวผมอันดับแรกผมจะดูก่อนนะว่าวันนี้เปิดมาทำอะไร อ่ะ วาดให้ดูนะครับเป็น sideway ใช่ไหมอ่า แล้วก็ขึ้นมาทำ M ผมขอรวบข้างบนนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นการทำ M เหมือนกัน อ่ะ แล้วก็เข้ามาข้างล่าง เอ๊ะ ลงมาข้างล่างนะ แล้วก็ลงมาจุดต่ำสุดนะครับผม แล้วก็ sideway รอการปิดของ candle นะครับผม ถ้าให้ผมวาด candle นะครับ ผมจะวาดได้ในลักษณะอย่างนี้นะ อ่า แล้วก็มีไส้ ไส้ก็ตั้งแต่ตรงนี้ ถึงตรงนี้ อ่า ตรงนี้สิ อ่า แล้วก็จุดเปิด จุดเปิดอยู่บริเวณนี้นะครับผม อ่า จุดปิดก็บริเวณนี้เช่นกัน อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันตรงกับที่ผมวาดหรือเปล่าใน time frame day นะครับ เอ้า โอเค โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู day เนี่ยว่า อ่ะ เป็นแท่งนี้ ส่วนที่ผมวาดนะครับ ก็ เดี๋ยวก่อน ทำไมไม่เห็นอะไรเลย สักครู่นะครับ จะขออนุญาตขยาย เอ้ย ขยายก็ไม่ได้ด้วยสิ สักครู่นะ เดี๋ยวต้องตีเส้นออกมาประมาณ อ่ะ อันนี้คือจุดเปิด อ่ะ ตัวนี้คือจุดเปิด แล้วก็จุดปิดก็คือ ตรงนี้ อ่า แล้วก็จุดสูงสุด แล้วก็จุดต่ำสุด อ่า ถ้าให้วาดผมคงต้องวาดตัวอ้วนๆหน่อยเลย เพราะว่า <laughs> เมื่อกี้แบบว่าไม่เห็นเนื้อเทียนเลยอะ อ่ะ ประมาณนี้ นี่ก็เป็นวิกของมันหรือว่าไส้ของมันนะครับ ไปดูเดย์กัน อ่ะ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่ามันตรงกับใน candle เลยนะครับว่า เออ เป็นจุดเปิด เพราะว่าเป็นแท่ง bearish ลงมาใช่ไหม อ่ะ ตรงนี้เป็นจุดเปิด แล้วก็ขึ้นไปทำ M นะครับ หลังจากที่ sideway ตอนตลาดเปิดใช่ไหม แล้วก็ลงไปทำจุดต่ำสุดนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นมานิดนึง เพื่อที่จะทำการ sideway นะ รอเปลี่ยนแท่งนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นวันอื่นก็ทำได้เช่นกันครับผม เดี๋ยวทำให้ดู ก่อนอื่นเดี๋ยวขอ อ่ะ นี่คือวันก่อนหน้านะครับ แล้วก็จะมีการ sideway นะครับ นิดหน่อยนะ อ่ะ ผมจะให้จุดนี้นะครับ เป็นจุดเปิดของแท่งเทียนนะครับ เพราะว่าเป็นจุดเปิดแรกของ candle นะครับ ก็คือ candle แรกเปิดมาณจุดนี้ อ่ะ ณ จุดเปิดของ candle แรกนะครับ ก็คือจุดเปิดของ Daily เหมือนกัน อ่า เพราะว่ามันสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็จุดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า จุดปิดของแท่ง bullish นะครับ จะอยู่ด้านบน ส่วนจุดปิดของแท่ง bearish อยู่ด้านล่าง ถ้าใครเข้าใจที่อธิบายแล้วก็จะเข้าใจในส่วนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็จุดสูงสุดนะครับ จุดต่ำสุด อ่า แล้วก็วาดเป็นตัวเนื้อเทียน แล้วก็เป็นไส้เป็นวิกของมันนะครับ อ่า เราไปดู daily กัน จะตรงหรือเปล่า ตรงไหมเอ่ย อ้าว ทำไมผมไม่เห็น อ่า ไส้มันนะ อ่ะ นี่นะครับ เห็นได้ว่า ก็ตรงกันนะครับผม จุดเปิดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จุดปิด อยู่ตรงนี้นะครับ ข้างล่าง แล้วก็เป็นไส้นะครับ ประมาณนี้ ยาว แต่นี่ถึงนี่ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าเราเล่นยังไงใน อ่ะ เอาเป็นวันนี้เลย ที่เพิ่งโชว์ตัวอย่างไปนะครับ เหมือนว่าพอเปิดตลาดมาปุ๊บ ไซด์เวย์เลยนะ ไซด์เวย์แบบมากๆ แล้วก็มีการทำ M นะครับ ข้างบนก็จึ้งหนึ่งอ่ะ แบบก็จึ้งหนึ่งจริงๆอ่ะ แล้วก็ลงมานะครับ อ่า ลงมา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 เลย แล้วก็มีการคอนโซลข้างล่างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นมาข้างบน แล้วคอนโซลเพื่อที่จะรอแท่งต่อไปนะ ถ้าผมจะเล่นแท่งนี้นะ ผมว่าดูยากไปหน่อยนะครับ เพราะว่า กราฟนะครับไม่ค่อยสวย อ่าสำหรับผมส่วนตัวผมว่ากราฟไม่ค่อยสวย ส่วนตัวผมจะเล่นตอนนะครับ sideway ตอนเพิ่งเปิดตลาดใช่ไหมมันจะใช้มันจะ sideway อ่าแล้วผมจะรอการทำ M กับ Key Level อะไรสักอย่างหนึ่งใน High Time Frame นั่นแหละครับ ทางซ้ายใช่ไหม ผมก็จะรอการกลับตัวหรือว่าการยืนยัน confirm ใน Low Time Frame แล้วผมก็จะ sell หรือว่า buy ขึ้นไปลงมาที่ อ่าที่ sell side buy side นะครับ ที่ใกล้ๆของ sideway นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ เล่นพยายามเล่น safe safe เข้าไว้นะครับ อ่าสำหรับส่วนตัวผมนะครับ แล้วที่ผมไม่เล่นในวันนี้นะครับ เพราะว่ามันทำ M ไปแล้วนะ แล้วก็ลงมาแรงมากเลยนะครับ อ่า แบบว่าไม่มีโอกาสให้ผมได้เล่นเลย เปิดมาแค่แบบกี่ชั่วโมงอะเปิดมาแค่สามชั่วโมงนะครับ โอ้โห ไม่ไหว อย่างนี้ไม่ไหว <laughs> อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโมเดล Power of Three ของวันนี้นะครับผม ถ้าใครดูจบแล้วนะครับ อยากจะขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ตั้งใจดูจนจบจนถึงตอนนี้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ